เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
นะหมอหมอได้นะครับหมอได้ หมอได้นะหรือแบบ
บริหารมือบ่ให้
บอกว่ากูบ่น่าใส่เฟือกให้มึงเลย
บ่ให้ขยับมือบ่อยๆไง
ไม่ไม่ยกบ่ขาเนี่ย
กินเถอะ หืม
มันหารีบเลย นั่นรีบเลยนี่ยังนี่
โอ้มันตัวนี้แท้
ว่าตัวเมื่อกี้เนี่ย อืมมาตีเราคุณ
สั่นเลยวะ
ตัวเดียวดิบอกเลย
สองนาทีอ่ะ
อี
นาทีละทีละติ๊บ รอรอบริหารบริการ
ฮะบริหารบริการเนี่ย
ไป สวย อู้
แต่คือบริหารบริการ
ไอพิมพ์
ตอนนี้ดีครับ
เจอที่อากาศมันไปว่าเป็นเลยวะ อ๋อมันน่ะใส่เหลี่ยมหมังไว้ดิ
ไปสบายเลยป่ะครับ
กูอะ
เออได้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 
ไปปะ
ไป
ไปแบมุงนะ
ผมยังเห็ด
ไปไปไปไหนก็ได้
ไปแบมุงนะครับ
ตอนนี้ก็ได้เร็วนี้ก็ได้นะ
ครับ กินกินข้าวกันครับ
โอ้กินที่พุ่นเวิร์ด
เอาบ่
โอ้ย กูไม่เล่นหนักเหรอเมื่อกี้ยังไม่กินเลยบ่หนักเนี่ย ยังไม่เห็นแบบเดียวกูเอาเลยนะกู
เออ